สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเชฟกระทะหลุดครับ รายการทำอาหารนะฮะแข่งขันรายการแรกและรายการเดียวของโลกนะครับที่ไม่มีใครอยากเป็นผู้ชนะนะครับนอกจากคุณจะได้รับความอับอายกลับไปแล้วนะคุณยังได้รับรางวัลการันตีฝีมือการทำอาหารยอดแย่นะครับเป็นกระทะใบนี้อีกด้วยครับ ไม่ใช่ใบนี้ครับผมนะครับใบนี้นั่นเองนะครับดูสิครับด้ามจับยังหลุดเลยนะครับผมวันนี้นะฮะการแข่งขันจะสนุกสนานขนาดไหนนะครับขอต้อนรับนะทีมผู้เข้าแข่งขันฮะทั้งทีมสีดำและทีมสีส้มมาเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ดูล่าเริงเกินไปไหมครับผมสวัสดีครับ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 
เชิญนะสวัสดีครับ โอ้คิดถึงจังเลย
โอ้โห
นี่คือทีมสีส้มนะครับผมนะฮะต้อนรับนะครับพี่สานีครับผมคุณฟางครับสวัสดีคร
ใช่ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดี
สวัสั
บ
ครับสวัสดีคร
ดีครับ
และนี่คือัทีมสีดำนะครับพี่ใหญ่ศิลานะครับคุณปิงปองสวัสดีคร
บ
สวัสดีครัับสวัสดีครับ
บ เราก็รู้ยังว่าเรามาทำอะไรกันวันนี้
มาทำอาหารนี่ฮะแต่
พูด
มาทำอาหาร
ผมงงว่าทำไมเขาไม่ใส่เสื้อเชฟ
เออเป็นอะไร
เพราะอะไร
เขาตัดไม่ทันจ้ะเขามีไซส์อยู่ ทีมงานก็บอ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 ยายชานี้เขาใส่ไซส์
อ๋อ
S ก็เอาไซส์ S มาสองตัวแล้วกูใส่อะไร
อืม ก็ไม่บอกตั้งแต่แรกเอามาจากบ้านได้เลยนะฮะน่าจะมีครบอยู่แล้ว
ฮะฮะ
มีอยู่แหละก็ไม่ยอมบอก
เออ
ฮะ
มาช่วงช่วงช่วงเชฟเยอะแยะ
เขาใส่เสื้อแล้ว
ฮะ
หน้าอกเขายังอยู่กับที่นะแต่ทำไมอันนั้นออกไปด้านข้างอะ
โอ้
โทษนะคะอันนี้ไม่ใช่อันหน้าอกนะคะเป็น
มันคือมันคืออะไร
กีอะไร ปากชอบไหมคะ
พี่นิฮะ
ครับ
วันนี้คุณต้องเป็นเชฟโค้ชนะ
เนี่ยดูพอแต่งตัวภูมิฐานขึ้นมานะทำให้คนรู้นะว่าเราโคตรโง่เลยใช่ไหม
อ้าว
เดี๋ยว
แล้วผมจะเป็นลูกมือเจ๊ได้ไหมเนี่ย
คือ คือไอ้นั่นน่ะไม่ต้องใส่แต่เขาทำเป็น
อ่า
ส่วนไอ้เนี่ยใส่ไว้ก็ทำไม่เป็นครับ
เจ๊ต้องเชื่อใจผมเราทีมเดียวกัน
เออ
คุณทำเป็นเหรอ
ผมเป็นผู้ชายอบอุ่น
จริงป่ะ
เฮ้ย
ชอบทำอาหารให้ผู้หญิงกินผมเลยอยากให้เจ้เป็นต้นหอมจังเลย
เออ เฮ้ยเพราะอะไรฮะ
เดี๋ยวทำไม
ผมจะได้จับเจ้ซอย
จับซอยได้หรอ
ซอยซอยถูกคนซอยถูกคน
เออ
เราอยู่ทีมนู้น
คุณอยู่กับพระเอก
ถ้าอยากไปต้นหอมก็ได้ซอยหน่อย
เออ มาถึงทีมสีดำกันนะครับพี่ปิงปองเนี่ยนะครับจะเป็นเชฟโค้ชและพี่ใหญ่เนี่ยนะครับผมก็เรียกว่าลูกมือเขาเลย
ไว้ใจหนูได้เลย
เออ
หนูบอกเลยนะการจะมาเป็นยืนจุดที่เป็นเชฟที่จะสั่งสอนทุกคนชี้แจงทุกคนได้มาไม่ได้ง่ายๆก่อนจะมาเป็นเชฟกระทะหลุด
เออ
มันต้องทำไง
แท็บหลุดมาก่อน คือมันไม่แน่น
อ่ะเป็นเชฟจริงไหมอันนี้เขาเรียกใบอะไร
ครับผม
กัดท่อท่อท่อ ฉันเคี้ยวตลอดแล้วก็ไปสู้แดดไง
พี่ใหญ่ชอบทำอาหารไหมครับทำอาหารเป็นไหม
โอ้โหสบายมาก
เวลาซอยต้นหอมซอยยังไง
ผมซอยแบบนี้
ว้า
เออ
ว เอวหวาน
เขาวนเขาวน
แล้วปาล์มซอยไงปาล์มซอยไง
ฮะ
ซอยต้นหอมยังไง
ปาดปาดปาด
ฝั่งนั้นเป็น
งานละเอียดงานละเอียด
ฝั่งนั้นเป็นสไตล์เอวหวาน
ครับผม ครับผม
ครับผม
โอเคครับครับผมทีมผู้เข้าแข่งขันเนี่ยนะฮะจะได้รับโจทย์ทำอาหารอะไรขั้นตอนเป็นอย่างไรถ้าพร้อมแล้วไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
อ่า
กะเพราซาวห้าเริ่มมาจากการทดลอง ขายอาหารราคาประหยัดทั่วไป เราก็ไปตั้งโต๊ะขายของนะครับแรกๆก็ขายได้แค่วันละห้าห่อเนี่ยเราก็มีความสุขมากแล้วแต่ด้วยเวลาผ่านมานะครับปัจจุบันเนี่ยยอดขายที่มีอยู่ก็คือเดือนละประมาณ สี่แสนห่อ
เมื่อสามปีที่แล้วตั้งแต่ผมรู้จักกระเพราสาวห้าเริ่มต้นด้วยหนึ่งสาขามาวันนี้มีสาขาเกือบร้อยสาขา ผมมั่นใจกระเพราสาวห้าจะก้าวไปสู่ หนึ่งพัน สาขาได้ในไม่ช้านี้ผมมั่นใจครับ
เอาละครับผู้แข่งขันนะฮะ พอนึกภาพอะไรใช่ไหมว่าวันนี้อาหารอะไรที่เราจะต้องทำกัน
เราดูเหมือนเป็นอาหารเบเบไหม
อ่า
ใช่
basic ยังไงคนไทยก็ต้องกินแบบนี้
ครับ นั่นก็คือ
กะเพรา
แต่มันไม่ได้ทำง่ายๆนะเอาจริงๆผมทำเมนูอาหารเยอะมากแต่ผมยังไม่เคยทำกะเพราให้อร่อยแบบนี้เลย
ยังไงฮะพี่ปาล์ม จริงป่ะ
อ่ะกูย้ายทีมเลย มึงไม่มั่นใจอ่ะมั่นใจหน่อยสิ
ครับผม
ไม่ต้องห่วง
เชฟปิงปองครับเคยทำผัดกะเพราไหมครับ
หลับตาผัดอยู่บ้านกินเองก็ได้
เออ
แต่ว่ามันรสชาติ
กะเพราใส่อะไรบ้าง
ฮะ
กะเพราใส่อะไรบ้าง
อันดับแรกเลยใส่น้ำเป๊ปซี่ก่อนใส่โค้กใส่โค้กปุ๊บตำพริกไทยพริกไทยปุ๊บใส่ข้าวโพดใส่ข้าวโพดปุ๊บเอาใบเตยมาคั้นคั้น
โอ้โห
โอ้โห
คั้นแล้วโรยกะทิ
ผมขอแรกเลยนะฮะ
น่าพลาดนะ
มันเป็นเคล็ดลับของที่บ้านเรา
พี่ใหญ่เคยทำผัดกะเพราไหม
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยครับผม
ครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ฮะคุณผู้ชมทุกท่านครับจะได้ดูต้นตำรับการผัดกะเพราและเชฟโจยของเราในวันนี้คุณตั้มกะเพราซาวห้า แนะนำตัวครับ
ครับผมตั้มนะครับกะเพราซาวห้านะครับ
ตอนนี้มีกี่สาขาแล้วครับ
ตอนนี้มีหกสิบห้าสาขาครับ
โอ้โห
เป็นแฟรนไชส์เหรอครับผม
ใช่ครับ
ต่อวันขายได้เท่าไหร่ครับ
ปัจจุบันนี้ยอดขายนะครับก็เดือนละสี่แสนห่อ
โอ้โห
แล้วเราจะไปรับงานร้องเพลงทำทำงานแสดงแสดงกันทำไมล่ะป้า
แล้วอย่างนี้ อย่างนี้ผม
ทำไมถึงชื่อซาวห้าครับ
คือทุกเมนูเนี่ยจะเริ่มขายที่ยี่สิบห้าบาท
ก็
อืม
ครับ
คือซาวห้าภาษาอีสานก็คือยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าบาทเดี๋ยวจะให้เชฟนะครับผมพี่ตั้มเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
ทำให้ดูก่อนแล้วพวกคุณเนี่ยมองเลยนะอย่างที่เชฟปิงปองบอกมองเนี่ยเออมันยังไงแต่สามารถถามได้
ครับ
มองมองอาหารนะไม่ได้มองเชฟ
มองไม่ปาล์มอยู่ดิ
ก็มาดิครั
นี่ค่อยเบรก
บ
โอ้โหนะครับผมเอาล่ะตอนนี้เราพร้อมแล้วนะครับผมไปทำกะเพราซาวห้ากันเลย มาเริ่มจากนะครับซอยพริก
กลิ่นพริกตีหน้าเลย
อ่าได้พริกเรียบร้อยแล้ว
อ่า
ครับพริกกระเทียมนะครับ
อืม
ไม่ต้องแยกครกเลยเหรอครับ
มากก็ ไม่เป็นไรครับเพราะยังไงก็รวมกันอยู่แล้วฮะ
อ๋อแล้วทำไมเชฟไม่รวมทีเดียวไปเลยครับ
อืม
มันจะแหลกไม่เท่ากัน
อ่า
ตำแค่ให้พอมันมีกลิ่นเนาะ
ใช่ครับให้แหลกๆนิดนึง
อืม โอ้ได้กลิ่นของทั้งพริกและก็กระเทียม
ดู
เริ่มผัดแล้วฮะ
ดูจับง่ายซึ่งมันจับยากนะ ขยี้หมู เราใส่พริก
เฮ้ยโอ้มันแปลกๆนะเพราะที่บ้านเนี่ยจะทำแบบว่าเอาน้ำมันโยนก่อนแล้วก็แบบเอาพริกกระเทียมใส่ตามแล้วค่อยใส่หมูอันนี้เออคุณพ่อเอาหมูโยนลงเลย
อ่า
ครับ
เราใส่พริกกระเทียมไปก่อนพริกกระเทียมมันจะไหม้เราจะรวนหมูสักพักครับให้หมูเริ่มสุกครับ
อ๋อ
เริ่มปรุงนะครับ
ปรุง
อ๋อ โอเค
น้ำตาล อันนี้อะไรอะคะเกลือเหรอคะ
เกลือเกลือ
ซีอิ๊วใส่ซีอิ๊วดำเพราะว่า
ใส่ให้มีสีสันครับ
อ๋อให้มีสีสันชอบมากเลยใส่น้ำอย่างเงี้ยแล้วแบบมันราดเวลาราดข้าวมันเลิศเนอะ
อืม
มันมัน
อืม
ชุ่มชุ่มแฉะแฉะ
มันกลุ่มเนาะมันกลุ่มในข้าวอ่ะ
อืมมันชุ่มแฉะเนาะ
คือกะเพราแล้วแต่บ้านเนาะแล้วแต่บ้านนะวาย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 
เขย่าเขย่า
แล้วหมก
จริงตอนลงกะเพรานี่ต้องลงไฟแรง
ครับ
ใบกะเพราจะได้สวย
ลงไฟแรงอ๋อโอเค
อืม
แล้วแป๊บเดียวก็ขึ้นได้เลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ
อือหือหอมมาก
เพราะเพื่อให้ใบกะเพรามันยังเขียวอยู่
โอ้โห
โอ้โห
เสร็จแล้วค่ะ
อ่าเสร็จแล้วนะครับคือกะเพราซาวห้า ทั้งสองทีมครับลองชิมเลยฮะ
อ่ะพี่ใหญ่มาครับ
อ่ะ ลองดูนะฮะ
เอาเอาแบบ
เป็นไงเอาเป็นไง
อืม
เป็นไง
ฮะ
ร้อนมากเจ๊ทำไมไม่บอกกูวะว่าร้อนอ่ะ
เราทำไมไม่เป่าล่ะพี่ปาล์มปะโถ เป็นไง
หอมว่ะ
เข้มข้นอ่ะ
เชฟปองฮะเชฟนี้ฮะ
อืม
การทำกะเพราซาวห้าเนี่ยกับผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีม
ครับ
นะครับทั้งทีมสีส้มและทีมสีดำเนี่ยพี่ตั้มคิดว่าควรใช้เวลากี่นาที
สิบนาทีครับ
สิบนาทีพอไหมเชฟนี้
ทำได้อยู่แล้วพี่เพราะจากที่ดูนะหนูว่าไม่ได้ยากเกินไป
เออได้
งั้นเจ๊ทำถ้าเจ๊บอกไม่ยากเจ๊ทำ
อืมเออเออเออ
อย่าพูด อย่าพูด
โอเคแล้วทีมสีดำครับเชฟพี่ปิงปองพี่ใหญ่ครับคิดว่าพอไหม
คือมันง่ายมากสำหรับการ
เอาเอาเป็นงั้นทำห้านาทีพอ
ฮะ
ห้านาทีพอ
ฉันให้สองนาทีนะ
เออ
ทำกะเพราเหรอ
ชัก ผมของงี้ได้ไหมทีมไหนแพ้กินพริกสามเม็ด
เอาพันจัดกันเลยไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหม
เอาไหมเอาไหม
ฉันขอแหนมต้นหอมด้วยค่ะ
อ่ะ คนละสอง
เออเออเออดีไหม
เอาเปล่า
ดีนะ
ต้นนี้เคี้ยวเข้าไปด้วยค่ะ
เอ
อ่ะ
อแต่เรื่องของเวลาคุณผู้ชมครับผมต้องบอกแบบนี้ว่าทั้งสองทีมนี้เนี่ยได้กำหนดเวลาของตัวเองเอาไว้แล้วครับ
ฮะ
เซอร์ไพรส์มากครับทีมงานครับมาครับครับ
เดี๋ยวก่อนนะนี่รายการทำอาหารหรือเกมวัดดวง
มาฮะถ้าพร้อมแล้วไปพร้อมกันครับ
ทีมไหนชิมก่อนในเวลาทำเจ็ด
อ้าว
ใครชิม
นาที
ผมชิมก่อน
ก่อนวะ
คนไม่มีแบบวาระอย่างเธอมันสมควรแล้วที่ต้องได้ทำ
เจ็ดทำได้เจ็ดนาทีโอเค
เพราะฉะนั้นทีมสีส้มทีมเชฟพี่นี้กับคุณปาล์ม
เออ
ได้แค่เจ็ด
นะได้เวลาการทำอาหารครั้งนี้เจ็ดนาทีครับเชฟพี่ปิงปองกับพี่ใหญ่นะครับได้เวลาสิบนาทีในการ
ครับ
อ้าว
ทำกะเพราซาวห้าฮะ
กูก็ไม่น่ารีบแดกเลย
ใครจะได้รางวัลนะฮะเชฟกระทะหลุดในครั้งนี้ไป
เฮ้
เอาละครับคุณผู้ชมครับทีมสีดำนะฮะจะเริ่มทำการแข่งขันก่อนนะครับโดยใช้เวลาสิบนาทีทุกขั้นตอนจนถึงเสิร์ฟนั่นเองโดยเชฟเนี่ยนะครับจะคอยสังเกตการอยู่ด้านนอกนะฮะพร้อมไหมครับทีมสีดำครับ
ไม่หนักแน่นเลยพี่ใหญ่พร้อมไม่พร้อม พร้อมไม่พร้อม
พร้อมครับผม
เฮ้ยนี่เสียงอะไรอ่ะ
ให้ปลุกใจ
ให้มันหนักแน่นหน่อย
เออถ้าพร้อมแล้วทีมสีดำนะครับเริ่มเลยครับ
ไป
ครับผม
กระทะกระเทียมค่ะพริกค่ะคุณพ่อ
เอาเอาอะไรก่อนดีอะไรก่อนดีเอาเลยเอากระทะกระทะ
สิบนาทีเท่านั้นตั้งแต่เริ่มเตรียมวัตถุดิบทุกอย่างนะฮะ
ต้องใส่อะไรก่อนเนี่ย
นั่นกระทะนั้นน่ะกระทะนั้นน่ะดี
พ่ออย่าไปฟังมันค่ะพ่อ
ใส่
เอามาเอามาโอ้โห
มาวางหมูหาย
มาโค้ชลงมือเอง
หมูหายไปไหนหมู
หมู
เอาเวแล้ว
หมูอีปามหมูกูไปไหน
หมูอยู่ไหน ทีมสีส้มปวดแล้ว
อย่าขโมยหมูเพื่อนค่ะ
จะบ้าเหรอ
เอามา
เอาคุณ
เอามาใส่หมูไปก่อนฮะมา
เหนื่อย
แท็กทีม
เออ
เหนื่อย
กระเทียมกระเทียม
เด็ดเด็ดคั่วพริก
มา
อ่ะกระเทียมเราเอามาแล้วนี่โอ้โห
ก่อนสิ
เอา
พริก
อีปาม
เอา
อย่าปิดไฟเพื่อน
นี่หมูร้อนแล้ว
ตะหลิวไปไหนตะหลิวไปไหนตะหลิวไม่มีเอาโฟก
หมูร้อนแล้วหมูร้อนแล้ว
อะไรเนี่ยอะไร
สูตรไหนครับเนี่ยเหลืออีกห้านาที
ค่ะกินทั้งกีบ
สับก่อน
เชฟโค้ชครับยังไงดีต้องแก้สถานการณ์แล้วฮะ
สับสับเลยสับเลยสับเลย
โอ้ยช้าจังเลยเว้ย ไม่ต้องสับอะไรมาแล้วนี่ค่ะ
มา มาเอาอย่างนี้เลยโอ้โห
โอ้ ซอเบซอ
วิธีการ
โอ้โห
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเราไม่รอให้แบบว่ามันเป็นแบบน้ำมงน้ำมันอะไรก่อนเลยเหรอครับผม
เอา ฮะ
มันไม่ทันค่ะแล้วหมูเมื่อไหร่สุก
คุณได้เปิดไฟหรือเปล่า
นี่ไม่ต้องดำเนินรายการค่ะไปหยิบ
เอา
ใบกะเพรามาค่ะไปหยิบใบกะเพรา
เอาเลย โอเคโอเคช่วยช่วยช่วย
อ๋อใบกะเพรายังไม่ได้เด็ดเลยเด็ดใบกะเพราด้วย
มาเอากี่ใบดีฮะ
อ๋อนี่ช่วยช่วยเร่งแก๊สเหรอครับผมนี่คุณจะบ้าเหรอ
อย่า
เป็นต้นเลย
คุณจะมาปิดแก๊สทำไมเล่า
อย่าปิดแก๊สเพื่อน อย่าปิดแก๊สเพื่อนอุ้ยขอบคุณมากค่ะ
ผมดีดให้เป็นต้นนี่เลย มาทั้งสวนมาทั้งสวน
จริงๆกะเพราอ่ะต้องใส่ไปเลยรู้ไหม
ทีมสีดำฮะ
จะบ้าแล้วคุณไม่เกิดต้องใส่บ้างเหรอ
ไอ้บ้ามาทั้งสวนเลย
โอ้โห
นี่ดมหรือยังดมยัง
เออโอ้โหใครต้องชิมเนี่ย
ดมก่อนสิ
ตอน วุ่นวายมาก
เราใส่เราใส่ดมไม่ได้เอามา
เออใส่ลงไปเลยใส่ลงไปเลย
อ่ะใส่ไป
มา
ลูก
อันนี้น้ำปลาน้ำอะไรวะไม่รู้ใส่ไปก่อน
เดะน้ำซีอิ๊วซีอิ๊ว
เออ
ซีอิ๊ว
อันกล อะไรวะ
โอ้โห
อันกลางซีอิ๊วดำซีอิ๊วดำใส่
เฮ้ยซีอิ๊วดำ
เออ
นิดนึง
พอพอไม่ต้องใส่เยอะไม่ต้องใส่เยอะเน้นคนอย่างเดียว
เออเออเออ มามามาโอ้เริ่มปรุงแล้วเริ่ม
มาดีนะแม่
มาอยู่มาอยู่
ปรุงแล้ว
มาดีนะแม่
ใบกะเพราพี่
มาเริ่มปรุงแล้วฮะ
ครับผมกะเพราใส่สุดท้ายก็จำได้ใส่
กะเพราแล้วค่ะ
เหลืออีกสี่นาที
สุดท้าย
อ๋อสี่นาทีเหรอ
สี่นาทีฮะ
มันเอาอะไรมาใส่คะ
พร้อมเสิร์ฟนะพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ
มันเอาอะไรมาใส่
มา
เอาใบกะเพราเฮ้ยเฮ้ยกลิ่นดีว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยแต่หอมแต่หอม
กิน
หอม
หอม
ใช้ได้ใช้ได้
ดีกินดี
หอม
เฉย
เฮ้ยหอมว่ะ
หอม
หอมเฉยนะ
สักพักไหม
หอม
จะใส่อะไรอีกไหมจะใส่อะไรอีกไหมใบกะเพราคุณยังไม่มีสักใบเลยนะ
นี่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 
กลิ่นหอมว่ะ
พอกะเพรา
เออ
พอเริ่มไหมพ่อโอ๊ยอย่าใส่เยอะ
พี่ปาม
อ้าว เวแล้ว
นั่นอะไรน่ะ
แล้วเราต้องใส่อะไรอีกอะ
อย่า
ใบกะเพราค่ะคุณพ่อใบกะเพรา
ระวังระวังนะฮะ
อันนั้นเรียกใบกะเพราค่ะมองหาพระแสงอะไรคะ
เด็ดมาทั้งสวน จัดมาโอ้เฮ้ย
ดี ดู
เออเอ
ไว้ดูไว้
อดูไว้
ไอ้ปาล์มดูไอ้ปาล์มดู
เออเออดูดูดูดิดู
เออ
เหลืออีกสองนาที
เหลือเหลือ
เหลือเหลือพร้อมเสิร์ฟนะ
มันหอมว่ะ
มามาเออหอมเฉยนะ
เออ
เออน้ำน้อยน้ำน้อย
น้ำไป เออชอบมีน้ำเยอะๆจัดไปอ่าโอเค
เดี๋ยวแพ้ไฟเดี๋ยวแพ้ไฟ
เออสักพักเป็นต้มยำจริง
หนึ่งนาทีสุดท้าย
เอาจริงนะกะเพราใส่กล้วย
โอ้น้ำแห้งพอดีจะบ้าเหรอ
ป๊อปไปหาจานไปหาจานเปล่ามาเสิร์ฟ
หาจานเปล่า
จานจานเปล่ามาจานเปล่ามา
จานจานจาน
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
ทำนิดเดียวเอาจานมาตั้งเยอะ
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
โอมากาเสะแม่โอมากาเสะ
โอ้ยได้แล้วได้แล้ว
ได้
น่ากลัว
ได้แล้ว
โอเค
มาก
เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอ
เออเอ อ
เออ
เสร็จแล้ว
อ่า
หอมด้วยนะเว้ยแปลกว่ะ
นี่
โทษนะใบกะเพราเปื่อยเป็นสาหร่ายเลย
เอ อ
โอ้โห
สามสิบวิสุดท้ายมา
ตกแต่งให้
สามสิบวิสุดท้าย
อ
สวยงาม
ครับ
่าดูดีดูดี
อ่ามา
คอนเซปต์นี่คืออะไร
เออ
คนกินตายคนใครรอดอย่างนี้เหรอ
กินหนึ่งคำสวดอภิธรรมสิบคืน
ใจได้ นะครับผม
อ่ะหมดเวลาเฮ้ยหมดเวลา
อ้าวหมดเวลาแล้วครับผมโอเค พี่ปองยากไหมผัดกะเพรา
มันยากตรงผู้ร่วมทีมถามว่าใส่อะไรต่อใส่อะไรต่อกะเพราอยู่ตรงนี้แต่มองอย่างนี้ใส่อะไร
เออ
แปลกๆ
อ่ะโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเชิญเชฟมาลองชิมดูนะครับเชิญเชฟครับพี่ตั้มครับเชิญครับ
เฮ้ยแต่กลิ่นดี
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้พ่อชิม
กลิ่นดีพี่ตั้มเชิญฮะ
มันดูหอมว่ะ
ดูฮะดูฮะ
โอ้โห
ยัง
ยัง
เชฟจะบอกร้อนนะ
โอ้ดมก่อน
กลิ่นดีนะ
หอมไหม
ว่า
กลิ่นดี
เป็นไงฮะ
สุดยอดนี่คือสุดยอดของกะเพราพวก
ใช่ไหม
นี่เจ้าของร้านกะเพราซาวห้าใช่ป่ะ
อืม
ถ้าเป็นคนอีสานแล้วบอกกะเพราเศร้าเถอะ
เศร้าถอเศร้าถอ
พอพอเถอะ
เศร้า
พอเถอะพอเถอะ
เศร้าเถอะมึงเศร้าเถอะ
พี่ตั้มครับเป็นยังไงบ้างครับ
มันมีอะไรแปลกๆอยู่ข้างในหรือเปล่าครับใครใส่อะไรเข้าไป
มันมันมันมีรสชาติไงคะ
เชฟครับอันนี้เขาเรียกอะไรนะ
ไอ้พวกนั้นค่ะ
เออเออไปพี่ปาเอามา
ยี่หร่าเหรอวะ
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
ไปเอามา
แต่มันหอมอ่ะ
ยี่หร่าเหรอ
มะแขวนปะเขาใส่ลาบเหนือ
มึงใส่ทำไม
ไม่ผมช่วยมันหอม
อันนี้กระวาน
หวังดี
หวังมาก
เดี๋ยวเจอเลย
รสชาติเป็นไงเชฟครับรส
รสรสรสชาติก็ ก็ใช้ได้นะแต่แต่มันก็แปลกไปอีกแบบอะ
ไม่แย่
เหรอ
เหรอมีมันมีกลิ่นแปลกๆเหรอ
ครับ ครับ
กินได้ใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ใช่ใช่กลิ่นพอได้ครับพอได้ครับพอได้ครับ
เอออ่ะลองชิมลองชิมผลงานของตัวเองสิ
ผมต้องชิมด้วยเหรอ
ลองชิม
ลองสิใช่
ต้องชิม
อ้าวไม่ใช่ครีม
ฝีมือพี่พี่ต้องชิมพี่ใหญ่
เออ ลองชิมด้วยสิ ลองชิมสิ เป็นไงเชฟปิงปองครับเป็นไงฮะ
โอ้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มันเป็นยังไง
เชฟเป็นคนพูดทางหนอน้ำใจนะ
เฮ้ยกลิ่นกลิ่นกลิ่นเหมือนกะเพราอยู่
กลิ่นดีก็
เออเออเออจริงนะเข้าปาก
นะฮะ
เป็นไงอร่อยไหม
ห่อกลับบ้านเลยครับห่อกลับบ้านเลย
พอไปกินต่อ
อืมห่อไปทิ้งเลย
ทีมสีส้มคุณต้องคุณต้องชิมด้วยคุณต้องชิมด้วยพี่ปาล์มผลงานถือว่าเป็นผลงานเราครึ่งหนึ่งนะเชฟโค้ชพี่นิฮะ
ไม่แต่นี่คิดว่าที่ไอ้ปาล์มใส่อ่ะ
เชฟพี่นิ
มันหอม
มันเป็นกลิ่นกะเพราที่แบบมีความยูนิคอ่ะ
เป็นไง
นี่ยกความดีความชอบให้ปาล์มเลยนะเรื่องที่ใส่อะไรเข้าไปเนี่ย
ใช่
ถ้ามันดูดีขึ้นมาเยอะเลยนะฮะ
พี่ปาล์มเป็นไงบ้าง
กับเดี๋ยวขอโทษนะกะเพราหรือหมูหวาน
หวานเค็มเต็มที่ค่ะ
ผมอยากทำให้กะเพรามันยูนิคเหมือนเฉาก๊วย
อ๋อ
ใช่
ผมก็เลย
คือรู้สึกว่าปาล์มน่ะทำหน้าที่ได้ดีมากคือการเติมแบบน้ำตาลแสดงลงไป
อ่า อืม
มันเหมือนเรากินของคาวแล้วเราไม่ต้องไปกินของหวานเลย ครบจบในหนึ่งเดียว
โอ เค
All in one
ทีมต่อไปจะเป็นทีมสีส้มนะครับซึ่งทีมสีส้มเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเขาได้กำหนดเวลาไปแล้วโดยเขาจะใช้เวลาการทำกะเพราซาวห้าทั้งหมดพร้อมเสิร์ฟนะครับภายในเจ็ดนาทีเท่านั้น ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยเอาละครับผมทีมสีส้มฮะ
ครับผม
คุณมีเวลาเพียงแค่เจ็ดนาทีเท่านั้นน้อยกว่าสามนาทีเป็นไงหนักใจไหม
เหลือเฟือเหลือเฟือเหลือเฟือ
โอ้โหเออเอออย่าลืม
เดี๋ยวรู้
โอเค
เข้ามากูแทง
ทีมสีส้มถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับไปฮะ
ครับ
มาฮะ
หลายๆคนสงสัยว่าทำไมผมใช้หม้อเพราะหลายๆคนบอกว่าทอดหมูไงไม่ให้ติดกระทะก็ทอดในหม้อสิครับ
เพราะอะไรฮะ อ่ะ อ่า
แล้วเครื่องปรุงล่ะเครื่องปรุงเครื่องปรุง
เอ อ
ใส่มาเลยเจ๊ใส่มาเลยใส่มาเลยเออ
นี่นะครับโค้ชโค้ชพี่ปองมาช่วยเป็นกำลังใจให้
โอ้โห ทำมือดิ
ใส่น้ำมันหน่อยไหมใส่น้ำมันหน่อยไหมใส่น้ำมันหน่อยไหม
ไม่ใช่ใช่
อ๋อไม่ใช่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 
เราเนี่ยยังทำอาหารไม่เป็นนะ
ใช
เออ่เออเออเออ
โอ้มันไม่
เอาหมูเอาหมูลงเลยเอาหมูลง
นะเริ่มนะครับเริ่มผัดแล้วครับ
เอาหมูลง
เริ่มผัดแล้วฮะ เดี๋ยวเรากำอะไรไว้ในมือ พี่ป๊อกเอาไข่แดงเป็นลูกเลย
กะเพรากูจะเป็นข้าวผัดอะไรอย่างเงี้ย
ไปเร็วผัดเร็วผัดเร็วผัดก่อน
มันจะได้ไหมเนี่ยผัดกะเพราเนี่ย
แต่หมูก็ไม่สุก
เอาผ่านไปสองนาทีแล้วหมูยังไม่สุกเลยนะครับ มาฮะ
ใส่ลงไป
มา
ปองปองทำอะไรลูกปองพี่ใหญ่
ไม่ได้ทำอะไร
ใจเย็นๆค่อยๆ
มา มามามาค่อยๆค่อยๆ
ดู ดูแล้วกะเพรานี่มันต้องขาดความหวานแน่นอน
เออ มาดูสิ
ความเป็นเชฟของกูหายวันนี้แหละ
มามามาเอาหมูให้สุกก่อนอันดับแรกเอาหมูให้สุกก่อน มาใส่น้ำหน่อยนึงใส่น้ำหน่อยนึงเอาหมูให้สุกก่อนเอาให้สุกก่อน
ให้
พลิกไป
พี่ปาล์ม
กูใส่น้ำเป็นหมูต้มแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ย
เอาต้องมาแล้วพร้อมจัดจานแล้วมามา มา
ปอง
ทำไม
โอ้โห ยังไงพี่นิเร็วพี่นิ ติ๊บจิ้มนิดนึงนิดนึงนิดนึง
ว้ายไข่กูแตกไข่กูแตกเลย
เอาให้สุกเอาหมูให้สุก
อยากจะ
เอาหมูให้สุกก่อน
เอ้ย
เร็วเอาหมูให้สุก
เอาเติมน้ำหน่อยเติมน้ำนิดนึงเติมน้ำนิด
เอาหมูให้สุกก่อน
น้ำต้องใส่
นึง
เอาหมูให้สุก
น้ำหรือยังใส่น้ำป้าใส่น้ำก่อนป้าใส่น้ำก่อน
มา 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 เอาหมูให้สุกก่อน สุกยัง เวลาเท่าไหร่แล้วฮะเวลาฮะ
หมูหมูไม่สุกเสิร์ฟไม่ได้นะคะ
สามสิบ สามสิบวิ สามสิบวิเชฟโคมินิพี่ปามสามสิบวิจัดจานแล้วจัดจานได้แล้วมาสิบ เก้า
กินได้ก็กินถ้ากินไม่ได้เป็นไง
แปด เจ็ด หก ห้า
แต่ตกตกแต่งจาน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 
สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาครับจัดจานครับมา ปิดเตาแก๊สฮะ เอาละครับผลงานของทีมสีส้มเสร็จเรียบร้อยแล้วภายในเจ็ดนาทีไม่น่าเชื่อ
มั่นใจมาก
สูตรไม่ซ้ำ
ทำไมอร่อยเหรอ
จำไม่ได้
เอ๊ะ
เขาโดนมาเยอะเนี่ยตาหน้าตายังดูดีอยู่นะ
อย่าพูดอย่าพูดอย่างนั้น
ครับผม
นั่นแค่หน้าตาค่ะ
เออรสชาติว่าอีกที
โอ้น้ำนองเลยนะคะ
ทำทำอยู่โปรยมาเหมือนให้อาหารปลาสวายอ่ะโปรยอะไรมาบ้างก็ไม่รู้ลงหม้อลงอะไร
เราไปทำเขาไว้ก่อนไง
ผมไม่เคยทำอะไรใคร
เอาล่ะเดี๋ยวจะให้เชฟนะครับผมเชฟพี่ตั้มเข้ามาชิมรสชาติกันว่าผลงานของทีมสีส้ม
ครับ
รสชาติอย่างไรบ้างเชิญเชฟพี่ตั้มครับ
เชิญเลยครับ
เชิญครับ
ขอบคุณครับคือ
ใช้ส้วมแทนครับ
ส้ม
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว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 นะคะ
เออเออต้องยังไงต้องไงฮะ
เราเป็นเชฟนะคะมันต้องให้ครบ
ครับ
ป้อนป้อนป้อน ป้อนเลย
เดี๋ยวทางเราป้อนให้นะคะ
อ๋อ
มันร้อนนะค่อยๆ
ผมผมเดี๋ยวผมต้องตัดสินนะ
อืม
อ้าวมีผลมีผลมีผล
อย่าตักอย่าตักใหญ่เดี๋ยวนึกถึงเวลาเรากิน
เออเป็นไง
โอ้
บ้าง
เชฟมีครูอ่ะเชฟเชฟครูเหรอครับ
ลืมไปเลย
ลืมเลยนะคะ
ลืมเลยค่ะ
นี่ก็ต้องเต็มคำหน่อย
ฮะ
คือน้ำลายก่อนด้วย
ละ
อืม
อืม
มันมีอะไรที่แปลกกว่าเมื่อกี้เยอะมากๆครับ
แค่ดมกันแล้วรู้เหรอครับเชฟ
ใช่ครับ
ครับ
อันนี้คืออะไรอ่ะน้ำเปล่าหรือส้มสายชูอ่ะ
ผมว่ามันน่าจะเป็นน้ำส้มสายชู
กวักใหญ่เลย
ใครเดี๋ยวก่อน
กวักใหญ่เลย
ใครบอกกูนี่น้ำเปล่า
โอ้โหตายทีมสีดำพี่ใหญ่เอาไปเททิ้งพระเจ้าคุณผู้ชม
กำลังหาของเติมอยู่
ตายแล้วพี่นิเชฟโค้ชพี่นิว่าไง
โอ้ ทำดีมาก
ไม่น่าเชื่อ
พ่อใหญ่ทำดีมาก
ชิมไหม
ไม่น่าเชื่อว่าเราหาของถูก
เดี๋ยวนะพี่ตั้มหันมาถามว่าชิมไหม
เชฟพี่ตั้มยังไงดีสักนิดหนึ่งไหม
อ่ะเดี๋ยวผมจะชิมให้
สักนิดหนึ่งเอาสักนิดหนึ่งเอานิดหนึ่ง
อ่ะสปิริตนะคะเอาตบมือให้กับสปิริตหน่อยค่ะ
อ่ามามา สักนิดหนึ่งพี่
ว้าว โอ้ my
โอ้พระเจ้า ไม่เคยเลย
เรื่องราวมันเป็นยังไงคะ
โอ้โห
มี story ยังไงบ้างฮะ
หลายเรื่องราว
ไม่ไหวจริงๆครับไม่ไหว
ไม่ไหว
อร่อยไม่ไหว
อธิบายมิติของรสชาติหน่อยได้ไหมคะหนึ่งคำนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
คำแรกนะครับ มันปรี๊ดขึ้นมาด้วยความเปรี้ยวกลิ่นทุกอย่างมีครบยกเว้นกะเพรา
อืม อ๋อ
ไม่รู้กลิ่นอะไรบ้าง
แต่ทำผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา วี ไอ พี ลองชิมดูของตัวเองเป็นยังไงลองดูซิ ไม่น่าเชื่อ
กะเพรามันก็แค่กะเพราเหรอวะ
เอ อแค่กะเพราเหรอวะจะ
ใครโรยเกลือ
ไม่ก็เห็นว่าในน้ำซุปอะมันไม่ใช่น้ำซุปมันเป็นน้ำส้มสายชูก็เลยเพิ่มมิติของรสชาติลงไป
อ๋อ เอามิติมิติพี่ปาล์มฝีมือของคุณสักนิดหนึ่งฮะชิมสักนิดหนึ่ง
ตัดเปรี้ยว
ทีมงานมีมือพ่อแม่กูยังเนี่ย
ไป
น้ำตาไหลเลย
รู้ทันที
และก็ ถึงก็พุ่ง ถึงก็พุ่งเลย
รู้เรื่องนะ
คุณต้องเข้าใจก่อนนะจานอาหารแต่ละจานเวลาเชฟเขาทำเนี่ยรสมันจะต้องชูขึ้นมาแต่ละรสเนี่ยชูทั้งเปรี้ยวชูทั้งเค็ม
โอ้ชูโอ้ เอาละครับกะเพราซาวห้านะครับของทั้งสองทีมทั้งทีมสีส้มและทีมสีดำนะครับผมเชฟพี่ตั้มได้ชิมกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเชฟจะมาตัดสินกันนะครับผมรอสักครู่เดียวครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับได้เวลาที่จะมาตัดสินแล้วว่าทีมไหนจะได้รางวัลเชฟกระทะหลุดไปครับซึ่งเป็นรางวัลที่ไม่มีใครอยากได้เลย
กลิ่นเค็มอยู่ตรงนี้เลยนะคะ
เชฟรู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้ชิมอาหารของผมไป
ฮะ
ก็ยังอยู่ในคออยู่เลยครับ
อยู่เหมือนกัน
รายการนักนะ
อ๋อ
รายการนักนะ
เดี๋ยวรีบเสร็จจะไปตรวจไต
เอาละครับเชฟครับพี่ตั้มครับ
เค็ม
ครับ
ทีมไหนครับจะได้รางวัลเชฟกระทะหลุดไปฮะ
ครับ
ยังกล้าถาม
ใช่
ก็ถือว่ามาสนุก
ฮะ
ในช่วงโควิดนะครับมามาทำอาหารสนุกสนุกกันถ้าต้องตัดสินจริงๆเ
ครับ
อย่าบอกนะ
ออ
ผมถือถ้วยรอเลยถือรางวัลรอเลย
เชฟ ถ้าเชฟทำแบบไม่ลำบากใจมันจะดีกว่านี้ค่ะ
เออ
เพราะงั้นรางวัลนี้นะครับ
ครับผมรางวัลนี้
ผมจะมอบให้
รับไปเลยจากปิงปองรับไปเลยค่ะ
เนี่ยครับ
ทีมสีส้ม รับไปเชฟโอ๊ตมินิ
ความสามารถล้วนๆ
โอ้โหเต็มเต็ม
เนี่ยแม่ต้องภูมิใจนะ
เออ
ว่าแม่ได้แบบประสบความสำเร็จได้โทฟี่เกี่ยวกับการทำอาหาร
อืมโอ้โห
อ่าเอาไหม
ไม่เอา
แต่ว่าถ้าอยากทำให้อร่อยต้องทำยังไงอะคะ
เออ
กะเพราซาวห้าจริงๆเราจะมีซอสสำเร็จรูป
อ่าครับผม
อืม
ก็ไม่ให้ตั้งแต่ทีแรก
ก็คือ
เอ
อะ
อ
เออ
ก็คือ
เป็นสูตรเฉพาะ
จบแล้ว
ไม่ไม่ต้อง
ไง
ไม่ครับก็ไม่ต้องปรุงเลยก็แค่ตักช้อนเดียว
มันก็จบไปแล้ว ครับ
อ๋อเห
เฮ้ย
ผม
รอ
ครับ
มัน
เหรอ
อันนี้เป็น
ง่ายแค่นั้นเลยครับผม
ใช่ครับ
แล้วเมื่อกี้ที่ผมปรุงไปเยอะๆที่ทีมเขามาช่วยปรุงคือไม่มีความหมายอะไรเลย
ซื้อได้ที่ไหนคะเนี่ย
เร็วๆนี้เราจะจะจำหน่ายตามตลาดทั่วไป
อ่าตลาดนะฮะ
อ่า แต่วันนี้อันนี้อันนี้มีขายหรือยังครับ
ครับ อันนี้สำหรับแฟรนไชส์ครับ
อ๋อแฟรนไชส์
อ๋อแฟรนไชส์
ครับ
เท่านั้นนะครับ
ครับ
อืม
ผมสำหรับแฟรนไชส์ใครอยากทำธุรกิจนี้ต้องยังไงครับพี่ตั้ม
ก็โทรมาที่ผมได้เลยโดยตรงนะครับศูนย์
ครับ
หก ห้า สอง สี่ ห้า เก้า เก้า หก สามครับ
อ่
ครับ
ก็เป็นเบอร์เบอร์ตรงของผมเลย
า
เดี๋ยวก่อนนะ ยังกล้าถือไว้
กอดแน่นเลยเห็นแล้ว
ก็เชฟผมไม่ถือ
อ๋อเราก็เลยถือให้
เดี๋ยวก่อนนะ
ฮะ
พิธีกรจะทำตัวเหมือนว่าจะจบรายการ
อ่า
เรายังมี
ผม
มัตจิตมัตใจที่ผูกโยงใย
เออใช่ผมจำได้ว่าคุณเนี่ยดีลกันไว้
จ้ะ
ว่าใครได้รับรางวัล
ครับ
เชฟกระทะหลุดนะฮะต้องทาน
เมี่ยงจ้า
เออยังไง
คนคนท้าดูมีความมั่นใจมาก
พี่ปาล์มครับพี่นิครับ
ผมว่ายังไงนะเจ้
ยังไง
ด้วยความที่ว่าเราเป็นคนแบบพูดแล้วพูด
เราก็ต้องทำใช่ไหม
จริง เราก็ต้องทำ
อืม
ถูกไหม
อืม
เดี๋ยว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 
เอ้ยมันทำอย่างนี้เหรอ
พี่ปาล์มจับยายสานีไว้
เอาละครับนี่คือความสนุกสนานครับของเชฟ
จับได้แล้ว
กระทะหลุดนะครับผมรายการแข่งขันรายการเดียวนะแข่งการทำอาหารที่ไม่มีใครนะครับ อยากได้ของรางวัลนะครับผมเป็นผู้ชนะนั่นเองนะฮะสำหรับคราวหน้าจะสนุกสนานขนาดไหนนะครับผมฝากติดตามกันด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
พี่ปาล์มมานี่
ไป
ให้เลยครับ
ฮัลโหลครับเจ๊หนึ่งสองสามครับ ถ้าไม่ได้ยินเดี๋ยวผมพูดดังๆเข้าไมค์เจ๊ซานิก็ได้ครับ ฮัลโหล
ดูไว้นะคะทักษะของคนที่เขาได้เงินล้านเขาเป็นอย่างนี้ค่ะพี่ใหญ่
นี่จริงๆ ผมไม่มีสิทธิ์ได้เงินล้านเลยนะ เพราะกระทะที่บ้านเนี่ยไม่มีสีนี้เลย
แผนของผมนะ ผมจะเป็นคนทำเจ๊เป็นคนกันนะ เวรกรรมจะไม่ตามทันถ้าเรากันเขาได้ คนละคำ
เออคนละคำไป
เอาแบบว่า
ฟังพี่นะ
ครับ
จากที่กูดม อย่าเลย